สำหรับใครที่อยากเติม Robux ราคาถูกอยากได้ ไอ ดี ไก่ตันมาที่ร้านนี้สิครับ SmokeBux รับบริการเติม Robux รับกดเกมพาสและผลถาวร และขายไก่ตัน อย่าลืมไปใช้บริการที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ SmokeBux เท่านั้นนะครับ เอาละฮะสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Blox Fruits อีกเช่นเคยเลยนะครับ วันนี้พี่ก็มี ไอ ดี มาแจกฟรีนะครับ จะเป็น ไอ ดี ไม่ติดพินนะครับเลเวลยังไม่ตันนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแจกรหัสแบบนี้ต่อไปเลยนะครับ รหัสนี้จะเป็นรหัสฝากแจกของพี่คนนี้ครับเนี่ยครับก็เขาเบื่อแล้วไม่อยากเล่นนะเขาอยากออกคลิปด้วยนะครับ ก็เอามาแจกแบบนี้ได้นะครับ เวลาพี่ทำคลิปพี่จะทำแปะหน้าเฟซไว้ให้นะครับ ใครที่อยากออกคลิปแบบนี้นะครับ เพราะช่องพี่ก็พอมีคนดูอยู่นะครับ ก็ขอบคุณที่นำไอดีมาแบ่งปันกันเล่นนะครับ ใครที่เบื่ออยากแจกก็ติดต่อมาที่แฟนเพจได้เลยนะครับ พอดีพี่ลงแจกให้พี่ก็จะแปะเฟซให้ตลอดเลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจจะสุ่มไก่ตันหรืออะไรนะครับ ก็จิ้มได้ที่ลิงก์ด้านล่างตรงคอมเมนต์นะครับ พี่ทิ้งร้านไว้ให้แล้วนะครับ ร้านนี้ดีและถูกไม่มีโกงนะครับ ก็ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับน้องๆ พี่ก็เป็นสปอนเซอร์ให้เขาอยู่นะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับที่มาจ้างติดต่อกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วพี่จะทิ้งรหัสไว้ให้นะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ